มีตัวหนึงมีตัวหนึง
น็อก
เฮ้ยพี่ติดทีโฟพี่ติดทีโฟ
พี่มันจะตายแล้วพี่ พี่แล้วซีโฟจบละ โคเทียเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายไม่เป็นไร เอา
Ui bò xa lắm á. Chạy chạy đi em kia. Này này, chạy chạy chạy.
Rồi, đây, này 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 này.
Thấy này. Chấm này, chấm một rồi, chấm một rồi. Nó viên, nó viên. Một viên này. Má đi rồi, đi rồi.
เออรอก่อนดิเพื่อน เออเออรอก่อนรอก่อนไอสัตว์ปิดประตูหาพ่อมึง รถมารถมาข้าง ล่าง
Máu đi, máu đi, máu đi.
เออรถมา
Tôi làm bé na cho, tôi làm.
เออรถมารถมามึงเห็นยัง
Xe lên, xe lên, xe lên, xe lên. Ở đằng sau anh. Ô, ô, quá luôn. Oh, what the fuck?
À.
Hay quá bạn ơi.
<laughs>
Đấy, các bạn đẹp quá. Mà nó phi thẳng vào trong luôn đấy rồi.
โอ้โหได้มาหนึ่งตัวครับผม
Đâu, giết được mạng không ơi.
Oh my god.
Năm trước các thứ à?
Dân gì để bay? À! Đổ mẹ luôn. Để bay. Dân gì để bay? Đổ bay nó hả? Xít xít là chỉ quay trong sóng thôi. Bay có người, có người, có người.
มึงโดนมึงโดน มึงโดนมึงโดน
Ê, thằng nó đặt C4 đấy, chạy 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 đi chạy đi chạy đi. C4. Chết rồi, chết rồi.
เรียบร้อย
Ủa nổ xe rồi.
บนโดมตายยัง น็อก
โอเคพี่
เฮ้ยผมโดนยิงเหรอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยผมโดนยิงเฉยเลยว่ะ
ใช่เหรอเมื่อกี้
<laughs> ผมโดนยิงได้ไง ผมปิดเสียงเมื่อกี้
ไม่ได้ยินนะ
เอาเลยพี่
ใช่
ปล่อยมันปล่อยมัน ไปไหนวะ บ้านนั้นเหรอ
เออ
จอดปะ
จอด
ถ้าเราวิ่งได้วิ่งไง เฮ้ยพี่เคมายไอ้เหี้ย ซ้ำได้ซ้ำพี่ซ้ำได้ซ้ำไปเลยขอซ้ำมัน เออ
ใช่ป่ะ
อุ้ยอุ้ยมันยิงได้มันยิงได้เดี๋ยว
มีเข้ามา
มันวิ่งมาแล้ว เข้ามาแล้ว
อุ้ยโอ้โหเข้าหัว
มันยิงหัวอย่างเดียวอ่ะ
โอเคอะไรวะเนี่ย
สวย
พี่ โอ้ยเนตต่อหน้าต่อตา
เข้ามาซ้ำมันก่อนก็ได้ เข้ามาซ้ำมันก่อนก็ได้ข้างบนอ่ะ
ขึ้นมาข้างบนก่อนพี่
ซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อน
ขึ้นมาพี่
สวย
พี่ตรงรอยยิงพี่
มันยิงกัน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 
มันคนที่
พี่ตรงมาแล้ว สวย
สวยพี่ ไอ้สามสามสามไอ้พี่มันมา อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก เออสวยพี่
พี่โทรมาเปิดประตูห้อง
ไปเหี้ย
ยาไม่มีนะ
มีสี่ตัวพี่มีสี่ตัวมีสี่ตัว
เฮ้ย มันจะน็อกแล้วน็อกหนึ่ง
ตรงนั้นมีอีกนะ
โอเค
เอฟมีเอฟมี
ตรงหินยังมีเหรอพี่สอง
ใช่ใช่ใช่ สวย
เออเอาพี่สวยพี่สวย
อยู่ในโกดังพี่ตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัว
ไอ้เหี้ยอยากเดือดบอกเลย
ซ้ายซ้ายหนึ่ง
โอ้
มีสามตัวชุบหนึ่ง
โดนหัว
อยู่ข้างล่างพี่ซ้ายพี่ลงไปซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายสวย
โอ้โห
ยังไงล่ะครับ
ลง
ชาวพนม
เอาอีกแล้วเมื่อหากูโปรวะเนี่ย
ที่กูมียา
ทำอะไรเอฟ
เอากันบาสไว้เหมือนบาสจะหลุดอะ
อืม
เลี้ยวโซนลงไปห้องน้ำ
ลงไงวะเนี่ย
โชคดีบัส
เอฟ ช่วยน้องมาหน่อย
โอ้ยพี่โอ้ตกใจ คิดว่าระเบิด บึ้มไหมใครจะน็อกก่อน โอ้ยเสียง
โอ้โห
<laughs> เรียบร้อย บายบาย
เอียแล้วเหรอ
มีดูแข่งโอเคได้เจอกันครับน้องวุฒินะฮะ วาย
สวยพี่
เอ้าจุบกูหน่อย
เอ้า พี่ต้องการไหมพี่
ร้อนนั่นน่ะ
เอ้ย เรายังอยู่
เออ
ไอ้มันอยู่ในบ้านนี้อ้าวโดนอีกแล้ว พี่ตรงเจน ได้ได้ ได้ได้ได้
ที่เจ็บพี่ต่อ
เฮ้ยมันขวาพี่ขวาบัส
ไอ้สัส
สวยพี่
หมดหมดหมด
หมด ละ
เดี๋ยวเราจะมาอวยพรวันเกิดให้กับน้อง กิกกี้ V3 ต่อนะฮะ เนื่องจากวันเกิดวันนี้นะครับพ่อ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะฮะ จงดลบันดาลปกปักรักษานะครับให้เกิดแต่สิ่งดีๆกับชีวิตนะครับผม
โอ้โหเสียงยังไงก็
อายุวันโนสุขังพระลังนะฮะ
แต่ละคนเสียงอะ
บ้านนี้มีคนฟาร์มแล้ว โอ้โห
เอฟมึงเล่นอะไรเอฟ
น้ำมันอีกแล้ว
บ้านนี้มีคนฟาร์มแล้ว
ผมโดนอีกแล้ว จบเลย
เอฟโดนไหม
โอ้โดนอีกแล้ว
ได้ จะมาเลยก็ได้กดเลยก็ได้ นี่
เห็นแล้วเกิด เอฟระวังเลือดรถนะเอฟ
ไม่ผมคิดว่าผมโดนอันนี้หรือเปล่า วงกิ่งไปดิ
โอ้โหมันแรงมาก
ผมวิ่งลงไป ไม่เยอะสองเท่า
อ้าว
เฮ้ย
เอฟ เอฟทำอะไรเนี่ยเอฟ
พี่วิ่งตัดผมวันเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย ตอนนี้ ขออนุญาตตัดนะฮะ
นี่จะฆ่า นี่จะฆ่ากันใช่ไหมเนี่ย
ดีนะตัวพี่ไม่ปลิวไป
ก็เอาดีอะโถยัดแม่
ไหนวะน่า ข้างตึกข้างตึกเห็นแล้วกระโดดอยู่
เออ ถึงนั้นยิงผมว่ะ
ตึกผมแม่งมีคนเปิดประตูเนี่ย
มาโดดลงก็โดนดิแบ็คลิสไอ้สัตว์
โอ้ย
เฮ้ย อืมพอ
โอ้โนโอ้ไม่ตายได้ไง
พี่ธงเอาไปยิงมัน
ตามเลย
เออ อืม เสื้อเหลือง ไอ้ตัวนี้แหละที่ผมยิงมันอ่ะอันนั้น เฮ้ยแจ๋ว ซ้ำเลยพี่ซ้ำเลย อ้าวหลบได้ปะ เออ เออ เอ้ยดอกนี่กันสักพี่เฮ้ยไอ้ตัวนี้แหละยิงผม
พี่ธงหมวก
お前はもう死んでいる。何？
ได้พี่ก็ว่าอยู่วิ่งหัวเย็นตั้งนาน อย่างใครราดน้ำมันวะ
ไม่หรอ
พี่น้องพี่น้อง
เชี่ยออกไม่ได้เลย
ใครราดน้ำมันวะ กูยิงก่อนเลย
เฮ้ย ยิง
พี่ฮุกตาย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครราดน้ำมันเลยนะ
อย่าลาดตรงเฮียอะไร
ไม่ได้ราดใครไม่รู้ราด
น้องน้องลาดแต่พี่ธงยิง
จะบ้าตาย
ผมลงกับพี่ไนท์เนี่ยแบบแม่งทะเลาะกันไม่หยุดเลย
แล้ว แล้วกูขำอะไรวะตอนกูคานอยู่อะฟุกมันขึ้นมาตรงบันไดไม่หันหลังให้บันไดเฉยเลยกูก็งง กูบอกว่าข้างหลังข้างหลัง
ผมไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหน
บอกว่าข้างหลังมันขึ้นบันไดมาแล้วข้างหลังฟุกหันหลังให้บันไดกูก็งงเลย ฟุกไอ้ฟุกข้างหลังข้างหลัง ไอ้ตาย
ทะเลาะกันไม่หยุดเลยลงกันสองคน
จุบกูก่อนจุบกูก่อนกดเปิดประตูเฉยเพื่อ
ธง
ไม่อยู่ใกล้ประตู
ธง
ไม่จะชุบยังไง
ธง
ฮะ
ช็อตนี้ต้องมาแล้วนะ ชุบกูก่อนชุบกูก่อนไอ้เหี้ยเดินเดินไปเปิดประตูกูนี่งงเลย ไอ้สัตว์
โอ้โหเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
กูบอกไอ้ฟุกชุบเลยชุบได้ชุบโอ้โหแม่งเปิดฟุกเปิดประตูซะงั้นแหมรับลม กลัวกูหายใจไม่ออกไอ้สัตว์ โอ้โหเข้าหัว
ปุกกี้ตัวเดิมด้วย
พี่นายมานี่พี่นาย
มาแล้วมาแล้วมาชาร์จแล้ว
คานมาพี่คานมา
มาชาร์จแล้วฟุกฟุกฟุกดูทางขึ้นดูทางขึ้นก่อนดูทางขึ้นด้านหลังมึงอ่ะ
พี่อยู่ไหนอะ
ด้านหลังมึงไอ้เวร
เอ้านี่คือทางขึ้นเหรอ
ยิงก็โง่ไอ้ควาย กำลังมาปุ๊ก เฮ้ยชุบก่อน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 
เปิดประตูเพื่อเปิดประตูเพื่อ
ชุบก่อนชุบ
พี่มาอยู่นี่ดิมันติดประตู
เปิดประตูเพื่อ
มันกดปุ่มเดียวกันกดปุ่มชุบกับกดปุ่มไปประตูมันอันเดียวกันไงพี่ไปอยู่ใกล้ประตูอะ
เฮียน้ำตาจะไหลเลยกูไม่มียาด้วยสัตว์
มี
โอ้โหดูชื่อโคตรเท่เลยอะจอสปาตัน
โจโจโจพี่
โจ โจ
อ๋อ
โอ้โหปล่อยไก่เบลเลอร์เลย
โจสปาร์ตัน
แป๊บนึงนะ
มุก
อ๋อ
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 J
โอ้
J J O S อ่านว่าอะไร
ใจหายแวบ
จอร์ดเย็ดที่
R P A R
จอร์ด ปลา
T A N
ฐานจอร์ดปลาฐาน
เห็นไหม เห็นไหม
เย็ดเจ๊โอ้โห
อะไรวะน้า
เห็นว่า
น่าไอพี่ธงนี่น่าไปอยู่กับครูเป็นสีนะ
เหมือนกันชื่อไอ้ฟุกเห็นไหม
ใช่ใช่
ชื่ออะไร
LUNG ก็อ่านว่ารุ่ง
ลุง
ลุงหมูโจเก้
เออ
ลูกหมูโจเก
อะไรวะน่ะ
เห็นไหม
ของจริง
เนี่ยตอนเด็กๆทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนกัน
มึงไม่ตั้งใจเรียนอ่ะโหล โอ้โห
แล้วของพี่อ่ะฮุคุอี
เนี่ย ฮะฟุก
ฮุคุอี
ฟุกฮะ ไหนดูชื่อกูดีๆก่อนไอ้ฟุก
ว่าอะไร
เนี่ยอ่านไม่ออกอีกแล้ว
เอออ่านไม่ออกอะเราไม่เรียนหนังสืออะ
ไม่เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ฮะ
แกก็คิดไม่ทันเหมือนกันเชื่อดิ
อะไร
แกคิดไม่ทัน
อะไร
อะไรโอ้โหชื่อนี้ได้
แก คิดมุกไม่ทัน
JAD อ่านว่า
เออจัดเห็นว่า
UP
อัพ
OOM
อุ้มเห็นว่า
รวมกัน
อมไม่ได้อ่านว่าอมเหรอพี่
อุ้ม
อม
ไอ้เหี้ยลิ้นไก่สั้นชัดๆเลยโอ้โห
อะไร
มึงดู
ตัดอัพอม
มึงดูชื่อไอ้ธง G
เชื่อ
G R E อ่านว่าอะไร
ก ลี
G R E
G เห็นไหม A N
กลี
จลี
A N
A N N
อีฮีลี
H E ฮีรีเห็นไหม ชื่อกรีแอน
กะลีฮีลี
E N ฮิลี
กรีกรีกีแอนฮีรี
โอ้โห
อันนี้มัน เป็นคนลังกาวี
ใช่
เขาเป็นคน
โอ้นี่ดูดิกรีแอนฮีรี
สุดยอด
ดูดิเนี่ยพวกเราต้องเรียนนะตอนเด็กๆต้องตั้งใจหน่อย